สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะ จะพามาดูวิธีการเพาะอินทผลัมนะคะด้วยเม็ดนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเพาะไป2อาทิตย์นะคะ เม็ดก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีกับโคเนซี่นะคะ บาฮีนี่จะงอกแล้วนะคะ นี่อยู่ซ้ายมือนี้นะคะ ส่วนโคเนซี่จะอยู่ขวามือเป็นเม็ดแหลมๆอย่างนี้นะคะ ส่วนบาฮีจะเป็นเม็ด จะหัวไม่แหลมนะนี่นะงอกเยอะเลยนะคะ ส่วนโคเนซี่ก็ยังงอกไม่เยอะ นี่นะคะ ก่อนเพาะเราควรล้างเมล็ดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราเอาทิชชู่วางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเม็ดวางคว่ำลงไปอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเม็ดมันจะ รากมันจะงอกออกมาตรงหลังเม็ดนะคะนี่นะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ของพันธุ์บาฮีนะคะ หลังจากนั้นเราก็พรมน้ำให้ชุ่มนะคะ เอาไปเก็บไว้ในที่มืดนะคะ ในที่แห้งและในที่มืดนะคะ ไม่ให้โดนแสงนะคะ พยายามดูความชื้นของทิชชู่ด้วยนะคะ อย่าให้มันแห้งนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่งอกนะคะ พองอกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาลงถุงดำนะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาลงถุงดำนะคะนี่นะคะ เมล็ดที่งอกแล้วนะคะ เราเอามาลงถุงดำนะคะ ดินก็จะเป็นดินเพาะทั่วไปนะคะ เอามาลงถุงดำไว้ก่อนนะคะ จนกว่ามันจะงอกเป็นต้นขึ้นมานะคะ อินทผลัมนะคะ ลงพันธุ์บาฮีนะคะ ลงถุงดำได้3อาทิตย์แล้วนะคะ ต้นก็จะเริ่มงอกประมาณนี้นะคะ โอเคนะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการปลูกอินทผลัมนะคะ สำหรับท่านใดที่ปลูกด้วยเม็ดนะคะ ก็ทำวิธีนี้ได้นะคะ ง่ายๆในการปลูกเพาะอินทผลัมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ